เซ็นสัญญา
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส
รับลูก ลูกไปไว้ให้เรา
พาโชคครับ ช่วงนี้ตอนบ่ายก็มาที่
เอา ราคา ลูกแค่เป็นคนรับเป็นคน
วัดของพระนิรนามครับก็มาหาเล่ามากับนมัสการเล่าครับก็ โดนแล้วบ่ ได้คุยกับเล่าครับกับพอดีมื้อนี้ก็มาวัดหาเพิ่นครับมากราบนมัสการครับเพิ่นก็มีแนวทางเว้าให้พี่น้องฟัง
ได้ละพัน ไป ว่า
จังซี่ล่ะครับ เราบอกว่าเอา ตอนนี้ก็บ่ทันมีแล้วครับ ตัวเลขมงคลครับก็ เราว่าเลขมงคลน่าจะได้เป็น ที่แน่นอนน่าจะเป็นวันที่9ครับ พี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องก็รอ
เริ่มเด้อ
ตามส พาโชคไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อรอไปเรื่อยๆครับอย่าเฝ้าทิ้งกันครับ
ว่าจังซั่นแหมสิได้มาหาลูกอีกอยู่
มาอยู่
อย่าว่าพาจากเลยล่ะได้อยู่แล้วว่าเลขก็ได้มาก็ได้ แต่ที่ขอเราคือเก่าหั่นล่ะว่า
อืม
ขอเราคือเก่าเราก็มาคือเก่า มาบอกก็ได้
อืม
เราก็ยังมาบอกมานั่นมา
เอามานี่บัวแต่มือมาเราก็ยังนำมาส่ง
อืม
มือเก่าหาเราก็มา แล้วหอนมาบอกความงวดเมื่อกี้ก็ได้ว่าเราปล่อยเขาหรอก
อื
แต่บ่ปล่อยเขาหรอก
ม
สิอยู่บ่ได้เลยเหรอเราว่า
อืม แต่บ่ไป
เห็นบ่จังซั่นมันจะมาอยู่แล้ว
ครับ
มันจะมาอยู่แล้ว
เรียกมาอยู่แล้ว
ตั้งปุ่นอ่ะตั้งแต่นั่นตัวนาปุ่นมาเลข
อืม
835 538ผมดูเลข กับหน้ากำลังอยู่ในสามขันนี่เนาะ ปุ่นละวันที่6วันที่6ที่9พุ่นล่ะ ที่6คือว่าขอ
ที่หก
วันที่9นี่คือว่า ไปสิบอก
อืมวันที่
วันที่ 9แต่นั่นไปลงนี่อย่าเอาซื้อเด้อพ่อเด้อ
ครับผม ครับผมครับ
เพราะว่าสิบ่พากันได้
เดี๋ยวผมจัดการให้ ครับ มันสิชื่อยาก
แม่น
ให้ฮู้ในนามว่าพระนิรนามเนาะ
ครับ
ครับผมให้ว่าพระนิรนามบางสันซะ
แม่นแม่น
เอาขอตกลงกัน
เพราะว่า ถ้าเอ่ยซื้อปั๊บนี่รับรองว่า <laughs> มันสิอันนั้นยากอีกละยากคือจังที่ผ่านมาน่ะ
มันชื่อยาก ครับผม
ยากแน่นอน
ครับ
หมายว่าพ่อก็สิได้ให้ข้าว ลูกก็สิได้อยู่แบบสบาย
ครับ โอ้ครับผมครับ
ได้บ้านก็สิซื้อพากันซื้อได้
ครับผม
นะมันได้ทั้งสุขฝ่ายเนาะ
แม่นแม่น
ลูกบ่ได้อยากดังอยากหยังอยากแบบให้แต่บ้านเฮาลืมตาอ้าปากกันได้เพราะว่า
อืม
ให้พากันซื้อได้บ่ต้องให้มันเลขดังเลขล็อก นะ
มีพัดลมจักบาทเนี่ยมันเป่าไม้มันบ่ได้ยิน
อารมณ์มันดังแฮง
ครับมันดังแฮงมันเข้าดีดีดิกล้าไปเอาไล่ซื้อสองไล่ซื้ออยู่ในรถมาเนี่ยไปเขียนใส่กระดาษไว้ เดี๋ยวมาอ่านให้ FC ก่อนมานี่ อันผมรบกวนถามจักบาทเนี่ยเด้อครับ
ครับครับ
หม่อม มานี่ ที่เฮาที่สร้างนี่สร้างไอ้นี่นี่สร้างทางเดินจงกรมนี่คือเดินจงกรมให้ทางเดินจงกรมให้ พระเดินบ่
ให้ปู่ครับ
ให้ปู่
ให้ปู่หมายถึงว่าภูมิเพิ่นอยู่นี่
โอ
ภูมิเก่าภูมิแก่เพิ่น
้
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ให้สิ่งจัง
นี่ล่ะอยู่พ้นข้างหลังนี่ล่ะ
ครับ
ลูกก็บ่รู้ดอกว่า เป็นมีภูมิอยู่นี่
ครับ
ที่แรกเข้ามาเพราะว่า ไว้ว่าบ่เคยบ่ค่อยเข้ามาวัดนี้ปานใดเนาะ
ครับ
อยู่นี่ก็ได้ แล้วพ่อ ไอ้ออกมาเราไปหาพ่อใหญ่เฮาแต่ว่าปู่ใหญ่เฮาแล้วก็
อืม
ไปขอเพิ่นแล้วก็ว่ามาขอมาอยู่นี่เด้อ บานมือมากันย่างพันนั่นโพ้นนี่ล่ะมือแรก
ครับ
ที่ว่ามาบัดย่างโพ้นนี่เข้าไปเพื่อว่าจะเข้าไป หาครูบาหรือเพิ่นพระครูอยู่ก่อนไปกราบไปกล่าวเพิ่นว่าจะมาอาศัยอยู่นำ
อืม ไปหาผู้อาวุโสเพิ่น
ประมาณนี้ครับแม่นเพราะว่าต้องไปบอกไปกล่าวเพิ่นก่อน
ครับ
อืม
นะ เพราะว่าย่างผ่านมาคนคิงลุก
ครับ
ว่าต้องมีหยังต้องมีหยังสักอย่างอยู่นี่
ครับ
อืม
นะ ก็พ่อรู้คร่าวๆว่าต้องมีหยังสักอย่าง ก็เลย ย่างเข้าไปไปถามเราว่าอยู่นี่มีภูมิมีหยังเก่าอยู่บ่อยู่หม้องโพนน่ะเพิ่นว่าแม่น เป็นภูมิเก่าว่ะ
อืม
ภูมิเก่าอยู่นี่ แต่ ไว้ว่าเพิ่นก็บ่เคยเห็นดอก แต่บัดยามแลงก็เลยมาจุดธูป จุดธูปบอกกล่าวเพิ่น
อืม
ว่าลูกมาอาศัยอันนั้นจังซี่ บัดยามคืนเพิ่นก็มาเข้าฝัน
โอ้
ว่าโอ้ว่าดีใจว่าลูกมาแล้วจะได้มาพาพ่อสร้าง
โอ้เพิ่
เรามือแรกเราเว้าซ้ำนี่
นมาเข้าฝันอย่างซั่นเลยเลยติ
ครับ ก็ที่ อันนั้นนี่เราสิเว้าให้ฟังอีกต่อไปว่าบ่ได้มโนไปเองหรือเว้าไปเอง มียืนยันได้ว่า เว้าเรื่องจริง
ครับ
และฝันจริงประมาณนี้
อืมครับ
ก็เดี๋ยวบาดนี้มื้อสองมาก็เลยมาฝันอีกว่าเพราะว่าเว้ากับญาติโยมเจริญพรพ่อเจริญพร เว้ากับญาติโยมว่านั่นสร้างหยังน้อพ่อนั่นเพิ่นบอกแค่ซ้ำนี้สิบอกโยมต่อจังใดประมาณนี้นะ เราก็เลยว่ายามคืนก็มาก็ว่าฝันคือว่า เพิ่นอยากสร้างนี่คือว่าเมรุมันชำรุดว่าซั่น
อืม
เมรุลูกบ่รู้หรอกว่าเมรุชำรุดแต่พ่อนั่นยามเช้าไปย่างไปเบิ่งไว้ลูกว่าเมรุชำรุดเมรุมันร้าว มันเก่า เมรุมันชำรุด แล้วบาดนี้ต่อมาก็มีกำแพง แล้วก็ประตูที่ว่าเห็นบ่ทางศาลาลงไปประตูโค้ง มันนั่นเทบ่สุด ครับ กับนี่ล่ะ หม่องของปู่เพิ่นอยู่นี่ล่ะ ปู่ตาเดียวตัวมันมีตาเดียว
โอ้ เจ้าของภูมิเพิ่นเนี่ย
ครับภูมิอยู่นี่ แต่นั่นเพิ่นว่าให้เทนี่หมายถึงว่า รอบโพ้นนี่ล่ะ
อืม
เทจากที่ว่าเป็นตั้งบล็อกเห็นบ่ที่ว่าเป็นกระเบื้องนั่นน่ะเทเข้าไปเมตรหนึ่ง
โอ้ ครับครับ โอ้เนี่ยเนี่ย
ครับประมาณเมตรหนึ่งเทเข้าไปแล้วก็รอบเทรอบ
โอ้รอบเป็นรอบฐาน
ครับแล้วก็ตั้งแม่น บ่ได้เทไปเต็มโพ้นนี่ คือว่าต้นไม้บ่ได้เอาออกเอาออกแค่ว่าจะตั้งฐานมันขึ้นหม่องข้างหลังพระพุทธรูป
อืม ครับครับ
ตั้งฐานแล้วปั้นรูปเหมือนรูป สร้างกสิมาเนี่ยช่วงบ่ายบ่าย 3บ่าย 4
ได้สร้างทั้งใดมาให้
สร้างหนองหานบ่
โอ้เพิ่นสิมาเบิ่งพื้นที่มันบ่
ปู นั่นปูไปนำจอไปนำมันโยมพอจากจังหวัดอีหยังบุปูอยู่นี่ล่ะปูพุ่มปูตาเดียว ไปนำโยมพร ไอ้พ่อนั่นเรามาพ่ออยู่มื้อนั้นไอ้พ่อนั่นถามเราก็ได้ เราสิรู้จักมาพ่อกันอยู่มื้อนั้น
มาพอสร้างนะ
มาพ่อบ่มาพ่อที่บ้านปูว่าไปนำเรามา
โอ้
ถามเราก็ได้ตัวนั้น
แม่นแม่นครับแม่น
ที่บ้านนั่นไปเขาฝันไปนำเพิ่นมาหาหมอมมาหาหลวงพี่นะ
โอ้ผู้ใดก็มาแต่ไส
ในบ้านนี่บ่
พี่น้องอยู่บ้านไหนก็ที่เพิ่นมา แล้วปูไปนำ
บ้านนี้ยังวะ
ได้ไม่ยิ่งบ่บ่ได้
บ่ในมือนั่นแหม
แม่นนั่นล่ะ
เราอยู่บนบ่อศิลา
บ่ศิลา
มันจันทร์มัน
ดง
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นนั่นบ่แม่นนั่นไอ้ร่างปูศรีสุโธ
บ่
ก็ถึงนั่นโยมไอ้พ่อที่บ้านนั่นปูผู้มันไปนำมาหาลูกนี่แหม โอ้ยพอมาท่านอยู่แหม
ท่านอยู่ผมบ่ได้ฟังความเว้าดิ
บ่
ครับ ท่านอยู่ผมมาท่านเพิ่นกลับไปพอดีนี่
ครับ
ครับ
เขามาบ่ได้วันรู้จัก
อ๋อ
บ่ได้บ่ฟัง
โอ้นึกว่าท่านอยู่
เทเนี่ยท่านทั้งสองคนผมเมียท่าน ซึ่งมัน
ไปนำมาจากจังหวัดอิหยังล่ะ ลืม ไปนำมาเราก็นำมาฮอดหมองพี่ละนำมา ก็แม่นว่าปูไปนำเว้าให้ฟังว่าเป็นองค์เดียวกัน
โอ้ไปนำ
อันนี้ก็ที่ขออนุญาตมอบเงินมอบทองให้เพิ่นจังก่อนเนาะครับ
ครับ
อันนี้ก็นางปัญญาสากลเพิ่นฝากทำบุญ น้ำหลวงพีนิรนามนี่ละ500แล้วก็คุณอัมพาฐานะ นะครับฝากมา500ผู้ละ500ก็ซึ่งผมร่วมกันมานี่ทั้งเงินเอฟส่ง FC ที่เพิ่นฝากค่าน้ำมันมาร่วมใส่กัน อันนี้มีอยู่15,000
15,000
15,000ก็เลยที่ ร่วม เฮ็ดอิหยังเกาะ
ไอ้รูปเหมือน
รูปเหมือน
ของปูตาเดียว
ปูตาเดียว
โอ้รูปเหมือนของปูตาเดียว
ครับ
กับเฮ็ดหมอง เดินจงกรมเพิ่น
เดินจงกรมเพิ่น
เนาะ
แม่น
นี่ล่ะครับก็ที่ค่อยมีมาเรื่อยๆอยู่ดอกครับ
ครับเพราะว่ามีโยมที่ว่าแม่จากทางหนองคายเพิ่นก็มาถวาย30,000 30,000แล้ว
ครับ อืม
เพิ่นว่ากลับไปบางใดๆนี่ล่ะ
ครับครับ
ปูว่าที่ มีคนมาถวายกับแม่นนี่
ครับ
โอ้ปูเพิ่น
ครับ
มาบอก
ปูเพิ่นบอกฮอดเวลาว่าสิมายามใด
โอ้
มื้อเช้านี่ก็ค่ายากเลยบ่ได้มาเช้านะ มอม ก็เลยมาบ่ายนี่ล่ะ เนาะบ่ายก็ได้
ครับแม่นแม่น
ให้ได้บุญได้ท่านคือเก่าล่ะผู้
หยังครับ
บ่ายก็เป็นหยังเข้ามา
ตอนไหนก็ได้บ่
ครับ
แต่อย่ามาตอนเด็ก <laughs> ลูกจำวัดตัว
อ่า
ตอนดึกนี่บ่ไหวแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะเข้ามาดิติ
<laughs>
เอา ผ้ามอบตัว
อืม
เอาแม่นต้องเอา
อาวุโส เอามอบเงินมอบทอง
เด้อพ่อเอ้ยสาธุสาธุขอให้มีโชคมีชัยเด้อ FC และแอดมินทั้งหลายที่ได้ร่วมกันถวายร่วมสร้างนำ มอมเนาะ
ครับน้ำมอมครับ
นำวัดแห่งนี้เนาะขอให้เจริญเจริญการเงินไหลมาเทมาคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาเด้อการ งานธุรกิจทุกอย่างไงมีแนวของแนวค่าไปใส่มาใส่ไก่คนนิยมสมพรเนาะสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เอารับพรพอรับพร
ครับ
ฝากไปทาง ยังก็เอื้อนไว้นะก็ FC บ่
FC ครับ
FC ครับ
FC เพิ่นนำเอา
FC บ่ได้มา
CF ก็ได้ครับ
ครับ
PF
ครับก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย FC เฮาทั้งหลายทั้งมวลก็มารับพรครับ
เอาพอเอา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปรโสยถามณิโชติรโสยถา อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุ
สา ธุสาธุสาธุ ขอให้เจริญเจริญเด้อโยมพ่อ FC ทั้งหลายก็ได้ เอา
กุศล
การเงินไหลมาเทมา
ท่านมันพัน
คือความ
อืม ที่มัดมือ
สี่
ที่สี่ที่ห้าที่หกนะความหมายที่รู้แน่ชัดกะวันที่หกนะ
มื้อนี้
ครับรู้นี่คือว่าวันที่6นี่รู้ครับเพราะว่าขอเรายามแลง
มอมเนาะ ครับ โอ้ขอเรายังมาแรงแล้ววันที่
ขอมื้อนั้นก็คือได้มื้อนั้น
หก ครับ
วันที่7จังสิได้บอกมันว่า
วันที่9พอ
วันที่เก้า
โอ้วันที่9 ว่ะอ๋อไปวันที่9
เราสิได้วันที่หกแต่ว่าเราสิมาบอกเนี่ยวันที่เก้าแล้วว่า
แม่นเพราะว่าอย่างที่ได้ปุ๊บก็สิต้องรอถามว่าเลขสิไปแบบใดมาแบบใด
อืม
เลขสิอยู่บ่อยู่เลขสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยน
อืมครับ
ทุกงวดสิถามจังซั่น
อืม
เลข
ตั้งแต่ได้มา
ครับ ตั้งแต่ใดมา
ครับ
เลขก็สิมีแค่3ตัวกับ2ตัวแค่นั้นเลขปู่เพิ่นให้
ครับ ครับเพิ่นบ่ให้หลายเนาะ
แม่นที่บ่มีเกินนั้น
ว่ามาลักจากใจ
ครับที่บ่มีเกินนั้นเลขที่ว่าปู่เพิ่นให้
อืมได้ก็คือได้โลดเนาะ
ครับ
โชคดีเพิ่นบ่ให้คน ไปสับสนหลายบ่ได้สับสนเนาะบ่ได้สับสนเลย
แม่นแม่นแม่น ปู่บ่สับสนหรอกครับผู้เพิ่นรู้เพิ่นก็รู้อยู่
อืมผู้เพิ่นรู้ครับตุ๊บเลยล่ะนะ
เห็นว่าจังว่าถึกพากันถึกกันอยู่นั่น
อืม เพิ่นรู้อยู่เลยเด้ซุ่มเขาเจ้านั่นเขาเจ้าเซียนเนาะ
มีผู้หนึ่ง ไปซื้อลอตเตอรี่ ปู่ไปบอกฮอดเฮือนเลย
อยู่ไสล่ะเจ้าพาข่อยไปแนวหยัง
ซื้อเล่นๆถือ 6-7แสนพะนะโอ้ยคนมีเงินน่ะเว้าท่าทางเลยเออเว้าท่าทาง
นี่ชื่อเรียนบ่ได้นี่ ชื่อเรียน โอ้ยอย่าว่าตัวเว้ย
ซื้อเล่นๆได้6-7แสนพะนะเว้าแล้วขึ้นรถไปเลย
อืม อ๋อ
ชื่อเรียนชื่อดอกว่า
ที่ปู่เพิ่นบอกมา
บอกมาแล้ว
บอกตามภูมิตามปู่เพิ่นบอกเนาะ
ให้ลูกรู้นี่ลูกบ่รู้ถ้าลูกรู้นี่ลูกก็ทุ่มคือกัน
เอางวดเดียวรวยไปเลยครับ
ทุ่มคือกันนะแต่ว่ารู้ว่ามันออกตัวใด
มันรู้ดิล่ะที่
ที่เว้าไป
ไปมือเดียวงวดเดียวเลย
อันนั้นไปน่ะคือว่าเว้าตามที่เพิ่น เว้ามาแบบนั้น
มาบอก
ผู้
ก็เว้าไป
คือภูมิ
เพิ่นวางใดก็วางสั้นที่
แบบนั้น ครับ
คือภูมิเพิ่นบอกว่าจังซั่น
แม่น
เลยเพิ่นก็วางสั่นแล้วเพิ่นให้มาเนาะ
เพิ่นว่าไปจั่งใดก็ว่าไปตามเพิ่นว่าเนาะ
ครับครับ
บ่ได้แล้วเพิ่นให้ก็ต้องเอาเพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้คือว่าเนาะ
ก็โอเคตัวเฮาก็ให้
ครับ
หอมเราพักผ่อนเนาะ
พักผ่อนตัวบายแล้วเนาะ
ครับ
แม่น
นะจังสั้นล่ะครับ
เอา
ครับก็กราบลาเพิ่นตัวเฮาก็ได้
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเสียงจากพระนิรนามเพิ่นก็ให้ แนวคิดมาจั่งซี้ล่ะครับเพิ่นก็บ่ทันได้ว่าตัวเด็บตัวว่าบ่ทันเพิ่นก็บ่ทันได้ให้ตัวดับตัวดีดอกพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ก็ สิมีความชัดเจนก็คือวันที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อคือจัง เพิ่นเว้าให้ฟังล่ะครับคือพระนิรนามเราเว้าให้ฟังล่ะครับพี่น้องก็ รอสักนิดนึงครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ขอให้พี่น้องของเฮาทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับ
เฮ็ดไปเนาะ
ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาน้ำตัวนี้เพราะว่าเขาจำ